ก็สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้งานฟังก์ชัน Bahttext ของ Excel กันนะครับ ฟังก์ชัน Bahttext ของ Excel มีไว้มีประโยชน์ในการที่จะใช้แปลงตัวเลขเป็นตัวอักษรเป็นภาษาไทยนะครับ ในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ย เดี๋ยวผมจะ สอนต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องใช้อันนั้นต้องใช้เป็น add-on นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกให้เราไปเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาก่อนนะครับ การใช้งาน Bahttext เนี่ยก็จะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกพิมพ์เช็คหรือว่าพิมพ์ใบเบิกเอกสารต่างๆนะครับ อย่างผมเช่นลองพิมพ์จำนวนตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะใช้ฟังก์ชัน Bahttext นะครับ เราก็มาคลิกเลือกนะครับ จะหาจากในนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเริ่มพิมพ์ด้วยตัวเท่ากับนะครับ แล้วก็ตามด้วย B นี่อันแรกเลยนะครับ ขึ้นมาเห็นเลย นะครับ อันนี้เขาก็จะให้ใส่ number แล้วก็คลิกเลือกที่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ปึ้ง กดปิดวงเล็บนะครับ กด enter หนึ่งทีเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาต้องการให้ใส่วงเล็บเข้าไปทำยังไงดีนะครับ อยากให้มันมีวงเล็บนะครับ เป็นรูปแบบที่ถูกต้อง เราก็จะสามารถเพิ่มหรือว่าเชื่อมข้อความได้ด้วยการใช้เครื่องหมายฟันหนูสองอัน ตึ้งๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายแอนนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการใส่วงเล็บเราก็ใส่วงเล็บเข้าไปนะครับวรรคหนึ่งทีทำด้วยเครื่องหมายแอนนะครับ ก็มาที่อันสุดท้ายนะครับ เป็นแอนแล้วก็ฟันหนูนะครับ กด enter ก็จะมีวงเล็บมาให้เราแล้วนะครับ เราสามารถพิมพ์ข้อความเติมเพิ่มเติมได้นะครับ เช่น ต้องการพิมพ์ว่า จ่ายด้วยนะจ๊ะ จ่ายด้วยนะจ๊ะ นี่ก็สามารถทำได้นะครับ สงสัยคีย์บอร์ดผมจะมีปัญหาอ่ะจ่ายด้วยนะจ๊ะนี่นะครับถ้าพิมพ์มันก็จะขึ้นมานะครับ ในการใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่เราจะทำเป็น รายการ เช่น รายการ รายการเบิกนะครับ ก็มีกี่รายการนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ เช่น ทดสอบนะครับ นี่ผมทำให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับสิบบาท เราทำมาสักห้าอัน นะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรวม เราก็ใช้ซ้ำเอานะครับ ตรงนี้นะครับ จำนวนอักษร นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน bahttext พิมพ์เท่ากับเข้าไปนะครับ แล้วก็ b พิมพ์มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดไป ถ้าต้องการรูปแบบเมื่อสักครู่ที่ผมแจ้งมานะครับ ก็ใส่ฟันหนูในการใส่เครื่องใส่คำพูดนะครับ เชื่อมด้วยตัวนี้นะครับ วรรคหนึ่งวรรค ตรงข้างหลังนะครับ ใส่เชื่อมนะครับแบบนี้นะครับ ก็วรรคหนึ่งวรรคก็ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายอีกฟังก์ชันหนึ่ง นะครับ ในส่วนของการแปลงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งหรือว่าถ้าจะใช้ด่วนเนี่ยลองหาใน Google ดูนะครับ ก็มีวิธีบอกแล้วก็วิธีใช้งานสำหรับ Excel สองพันสิบ อยู่นะครับ สำหรับฟังก์ชัน bahttext วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ